สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Big Brother เมื่อหน่วยรบพิเศษต้องมาทำหน้าที่เป็นอาจารย์สอนหนังสือ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่โรงเรียนทักไค Secondary พระเอกของเราเฉินเขาได้เข้ามาสมัครเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ แต่ว่าเฉินนั้นไม่มีประสบการณ์การสอนเลยทำให้อาจารย์ใหญ่ปฏิเสธการสมัครมาเป็นครูของเฉินในครั้งนี้ เฉินเขาจึงได้ยื่นจดหมายให้กับอาจารย์ใหญ่ ซึ่งจดหมายฉบับนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นได้เป็นคนรับรองเองว่าได้อนุมัติให้เฉินเข้ามาเป็นครูสอนที่นี่ได้ มันทำให้อาจารย์ใหญ่ขัดคำสั่งไม่ได้ และได้รับเฉินเข้ามาเป็นครู และอาจารย์ใหญ่จึงได้ถามกลับไปว่าแล้วทำไมอยากมาสอนในโรงเรียนแห่งนี้ เป็นโรงเรียนที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมของเหล่าเด็กเกเร ซึ่งเฉินที่ถูกถามเขาก็ไม่ได้ตอบอะไร และได้บอกอาจารย์ใหญ่ไปว่าแล้วพบกันใหม่ครับ และก็ได้ตัดภาพมาที่วันต่อมา นักเรียนหลาย ๆ คนของโรงเรียนนี้กำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะไปเรียน เจคเด็กหนุ่มที่อาศัยอยู่กับยายสองคนที่ชอบหาเงินด้วยวิธีที่ผิดกฎหมาย ฟายาดเด็กหนุ่มชาวต่างชาติที่เรียนโรงเรียนนี้เช่นกัน เขามักจะถูกค้นตัวอยู่บ่อยๆ เพราะเขาเป็นคนต่างชาติ เดินนั้นเด็กสาวผมสั้นตอนนี้เธอกำลังเตรียมตัวออกจากบ้าน แต่ว่าเธอนั้นมีปัญหาครอบครัวคือครอบครัวของเธอรักน้องชายมากกว่าเธอ และยังมีสองฝาแฝดตัวแสบอย่างกวน แต่ครอบครัวของสองคนนี้แตกทางกันไปแล้ว และพวกเขาก็ยากจนมากๆ ทั้ง 5 คนนี้เรียกได้ว่าเป็นเด็กตัวแสบที่สุดของโรงเรียนแห่งนี้เลย และพวกเขาก็กำลังจะไปโรงเรียน ซึ่งตัดภาพมาที่บรรยากาศการเรียนการสอนภายในโรงเรียน ซึ่งห้องอื่นๆ เวลาครูเข้าสอนพวกเด็กๆ ก็จะตั้งใจเรียนแบบเป็นปกติ แต่สำหรับห้อง 6B ที่ฉันนั้นต้องมาสอนวันแรกนั้นมันไม่ใช่แบบนี้ นักเรียนห้อง 6B เรียกได้ว่าเป็นนักเรียนที่บ๊วยที่สุดในโรงเรียน และ 5 คนก่อนหน้านี้ก็ได้อยู่ห้องนี้ด้วย พวกเขาไม่สนใจเลยแม้แต่เฉินที่เข้ามาในห้องแล้ว ทุกคนในห้อง 6B ยังนั่งเล่นกัน นั่งคุยกันนั่งเล่นเกม แถมทำอาหารในห้องก็มี เฉินที่ได้เห็นดังนั้นจึงได้เดินเข้าไปหากวนคนพี่ที่กำลังต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ พร้อมกับสอนเขาว่าโซเดียมในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นมันอันตรายแค่ไหน และฝ่ายยาที่กำลังจูนเสียงกีตาร์อยู่นั้น เฉินก็ได้เดินเข้าไปหาเขาพร้อมกับจูนเสียงกีตาร์ให้เขาด้วยตัวเอง ส่วนเดอหนันที่เธอกำลังดูหนังสือรถอยู่ เฉินก็ได้เดินเข้าไปสอนเธอเกี่ยวกับรถคันนี้ว่ามันเป็นยังไง ความเร็ววิ่งได้เท่าไหร่ และข้อกำหนดของกฎหมายอยู่ที่เท่าไหร่ จากนั้นเฉินก็ได้เดินเข้าไปหากวนคนน้องที่กำลังตั้งใจเล่นเกมอยู่ พร้อมกับสอนคริสว่ารังสีจากโทรศัพท์นั้นมันอันตรายยังไง และควรพักเวลาไหนบ้าง จากนั้นเจคที่กำลังนอนหลับอยู่ เฉินก็ได้เดินเข้าไปหาเจคพร้อมกับปลุกเจคว่าอรุณสวัสดิ์ตอนนี้เช้าแล้ว พร้อมกับขึ้นแนะนำตัวใหม่ว่าเขาชื่อเฉินและกำลังจะเป็นอาจารย์ประจำชั้นคนใหม่ของพวกเธอ และได้เขียนชื่อของเขาบนกระดาน พร้อมกับแนะนำตัวว่าก่อนหน้านี้เขาเคยอาศัยอยู่ที่อเมริกา และยังเขียนเบอร์โทรไว้บนกระดาน พร้อมกับบอกว่ามีปัญหาอะไรก็โทรมาได้เลย แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของเฉินก็ได้ดังขึ้น ทันทีที่เขารับปลายสายก็ได้บอกว่าเฉินกลับบ้านได้แล้ว ซึ่งคนที่โทรก็คือนักเรียนในห้องนี้แหละ จากนั้นพวกเขาก็เลิกสนใจเฉินพร้อมกับทำสิ่งที่ตัวเองทำก่อนหน้านี้ต่อ แต่เฉินก็ได้หยิบหนังยางและชอล์กขึ้นมาดีดมันใส่ตัวพ่นน้ำด้านบนทำให้น้ำกระจายเต็มห้อง พวกนักเรียนนั้นต่างวิ่งหลบน้ำแต่ว่าเฉินนั้นมีร่มอยู่แล้ว พร้อมกับพูดออกไปว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสเรียนของเขา ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้เด็กแสบทั้ง 5 คนอย่างเจค ฟายาดเดอร์นันและพี่น้องฝาแฝดกวน ก็ได้ไปแอบนั่งดูดบุหรี่กันในห้องเก็บของของชมรมบาสเกตบอล และยังไปทำห้องของพวกเขาเลอะทำให้ห่วงนักบาสเกตบอลที่เก่งที่สุดภายในโรงเรียนนี้เข้ามาภายในห้อง และได้เข้ามาเตือนพวกเขาว่าอย่าทำห้องบาสเกตบอลของพวกเขาต้องเลอะอีก จนทำให้แก๊งของเจคและแก๊งพวกบาสเกตบอลเกือบมีเรื่องกัน จากนั้นห่วงก็ได้ออกไปเล่นบาสเกตบอลของเขาอย่างเคย แต่เจคที่หมั่นไส้จึงได้ทำขวดหล่นลงไปที่พื้น ซึ่งห่วงที่ถอยหลังมาก็ได้เหยียบขวดและได้ล้มลงทำให้เขาได้รับบาดเจ็บที่แขนทำให้อาจารย์ลงโทษทั้ง 5 คนโดยการให้ไปคัดงานส่ง 20 รอบ แต่ทั้ง 5 คนตอนที่เอางานไปส่งกลับเอาหนอนผีเสื้อไปไว้ในสมุดด้วย อาจารย์สาวคนนี้ตกใจและทำน้ำหกใส่เอกสารบนโต๊ะ จนทำให้เธอนั้นต้องกลับบ้านดึกและต้องเอาเอกสารไปตากจนแห้ง ซึ่งเรียกได้ว่าทั้ง 5 คนนี่คือตัวปัญหาที่สุดในโรงเรียนเลยก็ว่าได้ และวันต่อมาก็มีคณะกรรมการประเมินเข้ามาประเมินผลการเรียนของเด็กในโรงเรียนนี้ ซึ่งผลการเรียนเฉลี่ยทั้งหมดก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ถ้าปีนี้ยังเป็นแบบนี้อีกพวกเขาคงต้องถอนงบประมาณของโรงเรียน ในขณะเดียวกันเฉินก็กำลังเดินเข้าไปที่ห้อง 6B เพื่อไปสอนนักเรียนพวกนี้ แต่หลังจากที่เข้าไปภายในห้องพวกนักเรียนก็วางแผนกลั่นแกล้งเฉินโดยการเอาน้ำใส่ถังไว้ข้างบน พอเฉินเปิดประตูออกมาเฉินกลับใช้ศอกฟาดเข้าไปที่ถังนี้ทำให้น้ำนั้นกระจายไปโดนเจคแทน มันทำให้นักเรียนทุกคนต้องอึ้งกับสิ่งที่เฉินทำ จากนั้นเฉินจึงได้เดินเข้าไปหาเจคพร้อมกับบอกว่าเขาได้รับรายงานมาว่ามีเด็กนักเรียนสูบบุหรี่ในโรงเรียน เมื่อเฉินได้บุหรี่มาจากเจคแล้วเฉินก็ได้หันไปถามนักเรียนพร้อมกับบอกว่าถ้าใครตอบคำถามได้ 3 ข้อแล้วก็คนคนนั้นสามารถเดินออกไปจากคลาสเรียนนี้ได้เลยโดยที่ไม่เช็คขาด ซึ่งคนแรกที่ตอบได้ 3 ข้อนั่นก็คือฟายาสซึ่งเฉินก็ได้ให้ฟายาสเดินออกไปได้เลยไม่ต้องเรียนทำให้เด็กนักเรียนทุกคนนั้นอิจฉาและอยากได้แบบฟายาสทุกคนจึงได้ตั้งใจเรียน เฉินสามารถใช้เทคนิคทำให้ทุกคนตั้งใจเรียนได้จนหมดคลาส ส่วนเด็กแสบทั้ง 5 คน พวกเขาก็ได้ไปที่โรงอาหารเพื่อที่จะทานข้าว แต่กลุ่มบาสเกตบอลของพวกฮวงก็ได้แค้นที่คราวก่อนโดนพวกเจคเล่นไป พวกเขาจึงได้ขัดขากวนคนน้องทำให้เขาที่เล่นเกมอยู่นั้นได้คว่ำขมำไปโดนโต๊ะอีกคนหนึ่ง แถมฮวงยังได้ดูถูกฝาแฝดพี่น้องสองคนว่าพวกเขานั้นไม่มีแม่ทำให้พวกเขาโมโหมากและได้มีเรื่องกันทันที กลุ่มของเจคและกลุ่มของฮวงได้ต่อยกันอยู่พักใหญ่ๆ จนเฉินนั้นได้เข้ามาห้ามทั้งสองคนเอาไว้ และได้บอกกับทั้งสองคนว่าให้หยุดได้แล้ว แต่เจคเขาก็ได้โวยวายขึ้นมาว่าทั้งที่ฝ่ายฮวงน่ะเป็นคนหาเรื่องพวกเขาก่อน แต่ทำไมพวกฝ่ายของเจคถึงถูกมองว่าผิด โลกนี้น่ะมันไม่ยุติธรรมสำหรับพวกเขาเลย แต่เฉินก็ได้สอนพวกเขาไปว่า ถ้ามองว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม ก็พิสูจน์ซะสิว่าพวกเขาน่ะเป็นฝ่ายถูก นี่คือโอกาสแก้ตัวที่เฉินมอบให้กับเด็กนักเรียนทั้ง 5 คน และให้พวกเขากลับเข้าไปในห้องเรียน ซึ่งฝ่ายยาเดอนันกวนคนพี่และกวนคนน้องก็ยอมรับข้อเสนอของเฉินที่จะปรับตัว แต่เจคเขากลับไม่ไปกับทั้ง 4 คนและได้เดินออกไปจากโรงเรียนแทน เมื่อตกดึกเฉินก็ยังไม่กลับบ้านและครูเหยียงเธอก็ยังไม่กลับบ้านเช่นกัน เฉินจึงได้ให้แอปเปิลครูเหยียงไป และเฉินก็ได้มานั่งดูประวัติแฟ้มของทั้ง 5 คน ซึ่งฟายาดเขาเป็นเด็กหนุ่มที่รักในเสียงดนตรีมาก เขามีความฝันที่จะเป็นนักดนตรีและเขาก็ฝึกซ้อมมันอย่างหนัก ส่วนเดอนันเธอนั้นมีปัญหาทางครอบครัว ที่พ่อแม่ของเธอนั้นรักน้องชายมากกว่า และเธอก็ให้ความสนใจกับความเร็วและเรื่องรถ ส่วนในฝั่งครอบครัวของฝาแฝดกวน ครอบครัวของพวกเขาแยกทางกัน แม่ของพวกเขาทิ้งไป และปล่อยให้พวกเขาทั้งสองคนอยู่กับพ่อขี้เมา กวนคนน้องเขานั้นมองว่าชีวิตของเขานั้นพังมาก และเขาก็ได้พบว่าเกมนั้นสามารถเริ่มชีวิตใหม่ได้เรื่อยๆ ไม่ว่าเขาจะพลาดกี่ครั้ง เขาก็สามารถกลับมาเล่นใหม่ได้ทุกครั้ง มันทำให้กวนคนน้องตั้งใจเล่นเกมเพื่อที่จะเป็นนักกีฬา e-สปอร์ตในอนาคต ส่วนกวนคนพี่เขารู้ดีว่าเขาทำอะไรได้ไม่มากนัก และเขาก็รู้ดีว่าน้องชายของเขามีความฝัน เขาจึง support น้องชายอย่างเต็มที่หาข้าวหาน้ำให้น้องชายกิน หาเวลาให้น้องชายได้ฝึกเกม และคอยรับมือกับพ่อขี้เมาของเขาแทนน้องชาย ซึ่งเขาเป็นคนที่สมาธิสั้น แต่เขาก็ยังตั้งใจเรียนเพื่อสักวันหนึ่งเขามีความฝันว่าอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ และหนีออกไปจากชีวิตที่ต้องอยู่กับพ่อขี้เมาแบบนี้ เมื่อเฉินได้รู้ข้อมูลของพวกเขาแล้วเฉินก็เริ่มที่จะทำการบ้านว่าเขาจะเอายังไงดี แต่ว่าวันต่อมาอาจารย์ใหญ่กลับเรียกเฉินเข้าไปพบ และพูดคุยเกี่ยวกับเด็ก 5 คนนี้ แต่เฉินก็พยายามบอกอาจารย์ใหญ่ไปว่า ถึงเด็กพวกนี้จะสร้างปัญหา แต่พวกเราก็ไม่ควรทิ้งเขาไว้ด้านหลัง และถึงแม้เด็กในโรงเรียนนี้จะมีผลการเรียนไม่ค่อยดี แต่นั้นมันก็ไม่ได้การันตีว่าเด็กพวกนี้จะไม่ประสบความสำเร็จในอนาคต เขาไม่อยากเอาผลการเรียนมาวัดกับเด็กว่าเด็กคนไหนที่ทำคะแนนได้ไม่ดี เด็กคนนั้นจะแย่ แต่ถึงเฉินจะพูดไปยังไงก็ตามครูใหญ่เขาก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้น ซึ่งในอีกด้านหนึ่งที่คาสิโนแห่งหนึ่งเจคนั้นเขาทำงานอยู่ที่นี่เหล่ามาเฟียก็ได้เข้ามาสังสรรค์กัน และมาเฟียคนหนึ่งก็ได้สั่งลูกน้องคนสนิทที่มีชื่อว่าวอร์มให้เขานั้นไปทำยังไงก็ได้ ให้โรงเรียนแท็กชัยนั้นปิดตัวลง เพราะเขาต้องการจะเอา location แห่งนี้ไปทำธุรกิจ ซึ่งวอร์มก็ตอบตกลงว่าเขาจะทำทุกทางให้โรงเรียนแห่งนี้ปิดตัวลง ในฝั่งของเจคที่กำลังทำงานอยู่ เขาก็ได้เห็นไฟแช็กของวอร์มที่มันสวยมากๆ และเขาก็กำลังจะขโมยมัน แต่วอร์มนั้นก็จับได้และเขาก็ได้อัดเจคพร้อมกับเข้าไปคุยกับเจคว่าถ้าอยากได้งานก็โทรมาเบอร์เขาได้เลย เขาจะเอางานให้เจคทำเอง ตัดภาพมาในฝั่งของเฉิน ตอนนี้เขากำลังพยายามเข้าหาเด็กนักเรียนให้มากขึ้น คนแรกที่เขาไปหานั้นก็คือฟายาร์ดซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สาธารณะ จะมีคนมาเล่นดนตรีและมีผู้ชมที่มารอชม แน่นอนว่าใครอยากจะขึ้นไปเล่นก็ได้ ซึ่งฟายาร์ดเขาก็ไม่มีความมั่นใจที่จะกล้าขึ้นเล่น เฉินจึงได้สร้างความมั่นใจให้กับฟายาร์ดโดยการพาเขาขึ้นไปร้อง และในที่สุดฟายาร์ดเขาก็สามารถเรียกความมั่นใจของเขากลับคืนมาได้ และเขาก็ขึ้นร้องเพลงทำให้ผู้ชมปรบมือเกี่ยวกับการแสดงของฟายาร์ดมากๆ และเขาก็ดีใจมากที่เป็นแบบนี้ วันต่อมาเฉินก็ได้เข้าไปหาพ่อขี้เมาของสองพี่น้องกวน เพื่อบอกเกี่ยวกับปัญหาและพยายามสร้างความสัมพันธ์กับพวกเขาทั้ง 3 คน เมื่อจบของบ้านแฝดทั้งสองเฉินก็ได้เข้าไปหาเดอนันที่บ้านของเธอ ซึ่งเดอนันเธอก็กำลังจะออกจากบ้านเพราะเพิ่งทะเลาะกับพ่อมา ทำให้เฉินได้เข้าไปคุยกับทั้งสองคนให้ปรับความเข้าใจกันและพามาแข่งรถผู้เป็นพ่อก็ได้รับคำท้าพร้อมกับบอกเดอนันไปว่าถ้าเดอนันแพ้เดอนันต้องแต่งงานหลังเรียนจบส่วนเดอนันเธอก็บอกว่าถ้าเธอชนะเธอจะทำตามสิ่งที่เธอนั้นต้องการและที่เฉินทำแบบนี้ก็เพื่อให้ทั้งสองคนได้คุยกันมากขึ้นและกระชับความสัมพันธ์จากนั้นการแข่งก็ได้เริ่มขึ้นแต่ในขณะที่พวกเขาแข่งกันอยู่นั้นทั้งสองคนก็ได้มีปากเสียงกันทำให้เดอนันโมโหขับรถออกไปนอกสนามพร้อมกับมีรถบรรทุกคันหนึ่งขับมาและกำลังจะชนเดอนันโชคดีที่เธอกระโดดออกมาได้ก่อนแต่รถนั้นก็ได้ชนกันผู้เป็นพ่อที่ได้ยินเสียงก็รีบวิ่งออกมาทันทีและก็ได้เห็นว่ารถที่เดอนันขับมานั้นมันโดนเหยียบเละพ่อได้ร้องไห้เสียใจทันทีเพราะเข้าใจว่าเดอนันโดนรถชนไปแล้วเขาได้ตะโกนขอโทษเดอนันพร้อมกับร้องไห้และบอกว่ารักเดอนันแค่ไหนเดอนันที่กำลังยืนอยู่ข้างหลังเธอก็ได้ยินแล้วว่าพ่อของเธอรักเธอแค่ไหนและเธอก็ได้รู้แล้วว่าครอบครัวไม่เคยทิ้งเธอทำให้เธอได้เข้ามานั่งข้างๆพ่อของเธอและพ่อของเธอที่เห็นว่าเธอมีชีวิตอยู่เขาก็ได้ดีใจอย่างมากมันจึงกลายเป็นว่าพวกเขาได้ปรับความเข้าใจกันและเฉินเขาก็ได้ทำสำเร็จส่วนในฝั่งของพี่น้องฝาแฝดและคุณพ่อพวกเขาก็ได้เข้าไปบำบัดกลุ่มผู้เป็นพ่อนั้นได้พูดว่าเขานั้นรู้สึกยังไงกับเด็กทั้งสองคนและได้ขอโอกาสจากพี่น้องในฝั่งของพี่น้องฝาแฝดกวนเมื่อได้ยินความจริงใจจากพ่อพวกเขาก็พร้อมให้โอกาสพ่อของเขามันกลายเป็นว่าพวกเขาได้ปรับความเข้าใจกันตอนนี้เฉินเขาได้ทำได้แล้วเขาได้เคลียร์ปัญหาของเด็กทั้ง4คนแต่ก็ยังเหลืออยู่คนหนึ่งนั่นก็คือเจคตอนนี้เจคโดดเรียนไปหลายวันและเฉินก็ได้รู้ว่าเจคทำงานอยู่ที่ค่ายมวยแห่งหนึ่งเฉินได้เข้าไปที่ค่ายมวยแห่งนี้พร้อมกับถามหาทุกคนว่าเจคนั้นอยู่ที่ไหนแต่ทุกคนก็บอกว่าไม่เคยเห็นเลยแต่แล้วตู้ล็อกเกอร์ตู้หนึ่งมันก็ได้ขยับและเจคก็ได้อยู่ในนั้นทำให้เฉินนั้นรู้ว่าเจคกำลังโดนขังอยู่เนื่องจากก่อนหน้านี้กำลังจะมีคู่มวยที่กำลังชกกันซึ่งค่ายมวยที่เจคทำงานให้ก็ได้ใช้เจคเอายาไปใส่ในคู่ต่อสู้ที่กำลังจะขึ้นชกแต่เจคนั้นก็ถูกจับได้และถูกกรอกน้ำเข้าปากพร้อมกับถูกขังไว้ในล็อกเกอร์นั้นทำให้เฉินได้บอกทุกคนว่าปล่อยลูกศิษย์ของเขาออกมาแต่พวกมันก็ไม่ยอมและจะเข้ามาหาเรื่องเฉินทำให้เฉินนั้นเข้าไปจัดการกับพวกนักมวยที่อยู่ที่นี่พวกนักมวยเข้ามารุมเฉินเป็นสิบสิบคนแต่เฉินกลับสามารถจัดการพวกมันได้ทั้งหมดรวมถึงนักมวยที่กำลังจะขึ้นชกในแมตช์วันนี้ด้วยเฉินก็สามารถจัดการเขาลงได้อย่างง่ายดายจากนั้นก็ได้มีตำรวจและนักข่าวเข้ามาเคลียร์สถานการณ์ทำให้เฉินและเจคถูกพาตัวไปที่โรงพักก่อนแต่ไม่นานพวกเขาก็ถูกปล่อยตัวออกมาหลังจากที่เรื่องเคลียร์แล้วซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้เฉินเขาก็ได้เป็นข่าวทันทีกับวีรกรรมที่เขาบุกไปช่วยลูกศิษย์ของเขาในค่ายมวยแถมยังอัดนักมวยในค่ายนี้จนเละซึ่งนักข่าวก็ได้ขุดประวัติของเฉินและก็ได้พบว่าที่เขามีฝีมือการต่อสู้ขนาดนี้เพราะเขาเคยอยู่หน่วยรบพิเศษและเขาก็เคยศึกษาอยู่ที่โรงเรียนทักชัยแถมปัจจุบันเขาก็ยังมาเป็นครูของโรงเรียนนี้เมื่อนักเรียนของโรงเรียนนี้ได้ดูข่าวพวกเขาก็ตกใจมากเกี่ยวกับประวัติของพระเอกโดยเฉพาะห้อง 6B พวกเขาตื่นเต้นและตกใจกับประวัติส่วนตัวของครูประจำชั้นของพวกเขามากซึ่งภารโรงที่ได้เห็นข่าวเขาก็จำเฉินได้ทันทีพร้อมกับเล่าให้เด็กนักเรียนทุกคนฟังว่าก่อนหน้านี้เฉินนั้นเป็นคนเกเรมากในสมัยที่เรียนเขาได้ไปมีเรื่องกับนักเปียโน และได้สู้กันตรงจุดนี้ทำให้รูปปั้นของผอ.นั้นจมูกหักแต่จากเหตุการณ์นั้นผอ.ของโรงเรียนนี้ก็ได้เข้าไปคุยกับเฉินแบบเปิดใจพร้อมกับแนะนำเฉินให้เข้าโรงเรียนเตรียมทหารซึ่งเฉินก็ทำตามที่ผอ.แนะนำและหลังจากนั้นเฉินก็ได้เข้าร่วมสมรภูมิมากมายและได้เข้าเป็นหน่วยรบพิเศษแต่สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้ามีแต่สงครามการพลัดพรากและการสูญเสียทำให้เฉินต้องการหาความหมายในชีวิตตัดสินใจออกมาจากหน่วยรบพิเศษและเดินทางรอบโลกเขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายและความรู้ที่เขาเรียนมาเขาก็ได้รู้แล้วว่ามันจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเขาจะได้ส่งต่อให้คนอื่นเฉินเขาได้กลับมาหาผอ.และบอกกับผอ.ว่าเขาอยากกลับมาเป็นครูที่โรงเรียนแห่งนี้และผอ.ก็ออกใบอนุมัติให้และมันก็คือที่มาที่เฉินได้มาเป็นครูที่โรงเรียนแห่งนี้นั่นเองจากนั้นเฉินเขาก็ได้เข้ามาที่โรงเรียนเด็กนักเรียนทุกคนอยากถ่ายรูปกับเฉินเป็นอย่างมากจากนั้นเฉินก็ได้เข้ามาในห้อง 6B นักเรียนทุกคนลุกขึ้นตะเบะให้เฉินพร้อมกับมีแอปเปิลลูกหนึ่งวางอยู่ที่โต๊ะซึ่งเฉินก็สงสัยว่าเป็นของใครต้องมียาพิษอยู่แน่ๆแต่แล้วครูเหลียงเธอก็ได้เข้ามาบอกกับเฉินว่าแอปเปิลลูกนั้นเธอเป็นคนวางไว้ให้กับเฉินเองซึ่งเฉินที่ได้ยินดังนั้นจึงได้กัดกินไปทันทีมันทำให้นักเรียนแซวเฉินไปยกใหญ่จากนั้นพวกเขาก็ได้ตั้งใจเรียนกับเฉินเป็นอย่างมากรวมถึงเจคเขาก็ได้กลับมาเรียนเช่นกันซึ่งในระหว่างที่เจคกำลังอยู่ในล็อกเกอร์ของเขาอยู่นั้นก็ได้มีหญิงคนหนึ่งเข้ามาทักเจคว่าถ้าเจคต้องการจะรู้อะไรเกี่ยวกับการเรียนถามเธอได้ตลอดเลยนะซึ่งเธอมีชื่อว่าเจิ้นเธอเป็นคนที่เจคนั้นปลื้มมาโดยตลอดและไม่มีโอกาสได้คุยตอนนี้ดูเหมือนว่าชีวิตของเจคก็เริ่มที่จะดีขึ้นเช่นกันทุกอย่างดูเหมือนว่าจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแต่กลับมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นหลังจากที่คะแนนสอบออกมาแฝดคนพี่เขาก็รับไม่ได้ที่คะแนนสอบของเขานั้นมันต่ำมากทำให้กวนคนพี่ตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตายแต่โชคดีที่สามารถนำส่งตัวเข้าโรงพยาบาลได้ทันและตอนนี้เขาก็ต้องรักษาตัวอยู่ใน ICU ซึ่งนักข่าวก็ได้เล่นประเด็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้และออกข่าวอย่างใหญ่โตมันทำให้ชื่อเสียงของโรงเรียนแห่งนี้นั้นได้เสียเป็นอย่างมากและพวกคณะกรรมการโรงเรียนก็ได้เรียกครูเฉินเข้ามาสอบสวนเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ว่าครูเฉินทำงานได้แค่ปีเดียวกลับมีนักเรียนฆ่าตัวตายซะแล้วพวกเขาได้โยนความรับผิดชอบให้กับครูเฉินที่สอนเด็กไม่ดีแต่เฉินก็ได้บอกกับทุกคนว่าแทนที่เราจะมานั่งเถียงกันว่าใครควรเป็นคนรับผิดชอบเราควรหาวิธีป้องกันดีกว่าเพราะในปัจจุบันนี้มีนักเรียนที่ฆ่าตัวตายจากระบบการศึกษาปัจจุบันมากมายเพราะงั้นเราควรเปลี่ยนระบบการศึกษาแทนที่จะสนใจแค่คะแนนการเรียนควรสนใจและใส่ใจกับเด็กนักเรียนมากขึ้นแต่ถึงเฉินจะพูดยังไงไปพวกคณะกรรมการก็ไม่ฟังและพวกเขาก็ได้ไล่เฉินออกซึ่งนักเรียนชั้น 6B เมื่อพวกเขาได้รู้ข่าวพวกเขาก็รีบออกตามหาเฉินทันทีและเมื่อพวกเขาเจอเฉินทุกคนก็ต่างตะโกนขอร้องเฉินว่าไม่ให้เฉินไปได้ไหมแต่เฉินเขาก็ได้ยิ้มรับและบอกว่าทุกคนให้กลับไปเข้าห้องเรียนซะและให้ทุกคนตั้งใจเรียนเพราะการสอบครั้งต่อไปมันเป็นการสอบครั้งใหญ่พร้อมกับบอกให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองทุกคนนั้นสามารถทำมันได้และเฉินก็ได้ขับรถออกไปทำให้นักเรียนทุกคนนั้นวิ่งตามแต่แน่นอนว่านักเรียนทุกคนก็ไม่สามารถตามเฉินทันและพวกเขาก็ได้กลับมาคุยกันว่าจะมีทางไหนไหมที่พวกเขาจะสามารถเอาคู่เฉินกลับมา อาจารย์เหลียงจึงได้เข้ามาคุยกับทุกคนว่าถ้าต้องการพิสูจน์ว่าครูเฉินนั้นเป็นคนที่ดี การสอบในครั้งต่อไปทุกคนต้องทำคะแนนมาให้ดีที่สุดเพื่อพิสูจน์ว่าครูเฉินนั้นเป็นคนยังไง แต่ละวันต่อมามันก็ยิ่งวุ่นวายขึ้น เพราะวันนี้ผู้ปกครองหลายคนมาที่โรงเรียนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เฉินนั้นโดนไล่ออก และผู้ปกครองก็เริ่มที่จะไม่พอใจเกี่ยวกับระบบการสอนของโรงเรียนนี้ทำให้อาจารย์ใหญ่นึกถึงคำพูดและคำสอนของเฉิน และเขาก็ได้นำมาปรับใช้ เขาได้ปรับการเรียนการสอนของโรงเรียนนี้ให้ใส่ใจนักเรียนมากขึ้น และตั้งแต่นั้นมาการเรียนการสอนของโรงเรียนแห่งนี้มันก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก นักเรียนทุกคนมีความสุขกับการเรียนและตั้งใจเรียนมากขึ้น การสอนไม่จำเป็นต้องอยู่ภายในห้องเรียนเท่านั้น พวกเขาย้ายสถานที่สอนกันและสอนสิ่งต่างๆ ที่ควรรู้ ไม่ใช่การสอนเพียงแค่ตามตำราเท่านั้น แต่ครูยังสอนสิ่งที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มันทำให้ผลการเรียนของนักเรียนทุกคนค่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ และข่าวนี้ก็กลายเป็นข่าวใหญ่พร้อมกับสร้างชื่อเสียงด้านที่ดีให้กับโรงเรียน นักเรียนคุณครูและผู้ปกครองของโรงเรียนนี้ก็ต่างดีใจเป็นอย่างมาก แต่กลับมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ดีใจด้วยนั่นก็คือพวกมาเฟียที่ต้องการโรงเรียนแห่งนี้ไปทำธุรกิจ เขาได้บอกให้วอมทำยังไงก็ได้ให้โรงเรียนแห่งนี้ปิดตัวให้เร็วที่สุด และวอมเขาก็ได้รับปากว่าเดี๋ยวเขาจะลงมือ และอีกอย่างหนึ่งเขาก็มีความแค้นกับครูที่มีชื่อว่าเฉิน ตัดภาพมาที่วันก่อนสอบครั้งใหญ่ วอมนั้นวางแผนสร้างชื่อเสียให้กับโรงเรียนแห่งนี้ โดยการส่งข้อความไปหาโทรศัพท์ของนักเรียนห้อง 6B ว่าให้มารวมตัวกันที่ห้องห้องหนึ่ง จากนั้นวอมก็ได้เข้ามาภายในห้องที่นักเรียนกำลังรวมตัวกัน และเฉลยว่าพวกเขากำลังจับตัวนักเรียนเป็นตัวประกัน เพื่อให้นักเรียนเหล่านี้ไม่สามารถไปสอบได้ และล่อเฉินออกมาด้วย ถ้าแผนของเขาสำเร็จโรงเรียนแห่งนี้ก็จะได้รับชื่อเสีย เพราะนักเรียนไม่ไปสอบและคะแนนของนักเรียนนั้นไม่ดี จนในตอนนั้นเองเฉินก็ได้บุกเข้ามาเพื่อช่วยนักเรียนตามแผนของวอม วอมได้สั่งให้ลูกน้องเข้าไปจัดการกับเฉิน แต่เฉินก็สามารถรับมือกับลูกน้องของวอมได้หลายคน พร้อมกันนั้นเฉินก็พยายามช่วยนักเรียนของเขาให้ออกไปจากที่นี่และไปสอบให้ทัน ซึ่งเฉินก็สามารถจัดการกับลูกน้องของวอมได้และส่งนักเรียนของเขาไปสอบ แน่นอนว่านักเรียนที่กำลังเห็นเฉินต่อสู้เพื่อพวกเขา พวกเขาก็ดีใจอย่างมากที่ได้เห็นเฉินอีกครั้งหนึ่ง และพวกเขาก็รับปากกับเฉินว่าพวกเขาจะทำคะแนนให้ดีที่สุด และจากนั้นทุกคนก็รีบไปสอบ จนที่นี่ได้เหลือเพียงแค่วอมและเฉินอยู่2คน และวอมก็ได้เผยตัวจริงออกมาว่าแท้ที่จริงแล้วเขาก็คือนักเปียโนที่เฉินนั้นต่อสู้ด้วยตอนเรียน ในเหตุการณ์นั้นที่พวกเขาต่อสู้กัน พวกเขาต่อสู้กันจนรูปปั้นของผอ.นั้นหล่นลงมาทับมือของนักเปียโน มันทำให้กระดูกมือของวอมนั้นหักและเขาก็ไม่สามารถเล่นเปียโนได้อย่างเคย จนทำให้เขาต้องมาเป็นมาเฟียแบบนี้ และทันทีที่เขาเห็นข่าวเฉินที่ไปช่วยเจ๊กจากค่ายนักมวย เขาก็จำเฉินได้ทันทีและได้วางแผนนี้ขึ้น จากนั้นทั้งสองคนก็ได้เข้าต่อสู้กันอย่างสูสี แต่เมื่อเวลายืดเยื้อออกไปกลายเป็นว่าฝ่ายเฉินนั้นได้เปรียบ วอมจึงได้เอามีดออกมาเพื่อต่อสู้กับเฉิน แต่เฉินก็สามารถจัดการกับวอมได้และได้แย่งมีดมาและกำลังจะเอาแทงไปที่วอม แต่เฉินกลับตัดสินใจเอามีดของวอมแทงเข้าไปที่ขาของตัวเอง และได้โยนมีดนี้ทิ้งต่อหน้าวอมพร้อมกับเดินจากไป วอร์มที่เห็นดังนั้นจึงรีบไปหยิบมีดพร้อมกับตะโกนตามหลังมาว่าฉันน่ะทำลายชีวิตของเขาเฉินน่ะรู้ตัวบ้างไหมและอีกอย่างหนึ่งเขาน่ะชอบเล่นเปียโนมากแต่เฉินเขาก็ได้กล่าวขอโทษไปเฉินเขานั้นรู้สึกผิดมากเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นและเป็นคนพังชีวิตของวอร์มเขาพยายามออกตามหาวอร์มมาโดยตลอดและเขาก็หาไม่พบแต่ครั้งนี้เขาได้พบวอร์มแล้วและเขาก็ได้กล่าวขอโทษส่วนในฝั่งของนักเรียนของเฉินพวกเขาก็ได้วิ่งเข้ามาที่สนามสอบเป็น10วิสุดท้ายก่อนที่การสอบจะเริ่มขึ้นพวกเขามาทันเวลาอย่างฉิวเฉียดพวกเขาได้ตั้งใจสอบอย่างดีและพวกเขาก็ทำมันได้ชีวิตของนักเรียนตัวแสบทั้ง5คนนั้นเริ่มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆเจคเขาก็สามารถทำตามความฝันได้ในการย้ายบ้านพายายไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ฝ่ายายก็ได้มีแฟนคลับมากมายหนึ่งในนั้นก็คือตำรวจที่ชอบค้นตัวฝ่ายาส่วนเดอนันเธอก็ได้ทำตามความฝันในการที่จะเป็นนักแข่งโดยครอบครัวเธอนั้น support ดีมากๆส่วนในฝั่งพี่น้องฝาแฝดยังกวนแฝดคนพี่ตอนนี้ก็ได้ออกมาจาก ICU แล้วและเขาก็กำลังหายเป็นปกติพวกเขาได้กินข้าวกันอย่างมีความสุขพ่อของพวกเขาก็เลิกเมาแล้วและกวนคนพี่ก็ยังให้คำมั่นสัญญากับพ่อของตัวเองว่าครั้งต่อไปในการสอบเขาจะทำคะแนนให้ดีขึ้นส่วนในฝั่งของผู้อำนวยการโรงเรียนตอนนี้เขาก็ได้รับแจ้งข่าวว่าโรงเรียนแห่งนี้จะได้รับค่าสนับสนุนเพิ่มขึ้นอีก 20% พร้อมกับมีการจะบูรณะห้องน้ำและแอร์ให้โรงเรียนนี้ดีขึ้นอีกอาจารย์เฉินพระเอกของเราก็ได้กลับเข้ามาสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วยและประจำชั้นห้องเดิม 6B จากนั้นเฉินก็ได้เข้าไปกล่าวทักทายนักเรียนใหม่ของเขาและก็ได้พูดว่ายินดีเข้าสู่คลาสเรียนของเขาและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 6.3 คะแนนและในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ยังไม่มีคะแนนให้แต่คนดูให้ไปถึง 78% เลยครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พวกเราคิดว่าดีมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้ดูแล้วก็รู้สึกใจฟูสุดๆซึ่งหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ